เอสแรกของ Kvitova ครับ อืมจะยิงขนาดเส้นแต่ว่าออกครับ
Fifteen forty.
ก็มาเป็นโอกาสลุ้นเบรกคืนนะครับของคีส
Thirteen forty.
เอสลูกที่สองครับ พอมาแล้วก็มาต่อเนื่องเหมือนกัน โอ้โหตัดลูกนี้เต็มๆเลยครับ return กลับไปสั้นและตกโด่งหน้าเน็ตแบบนี้นี่ รอดยากเซฟได้หมดเลยนะครับแต่ว่าคะแนนขึ้นมา deuce เสิร์ฟจี้วิธีแบ็คแฮนด์เหมือนเดิมนะครับ ขึ้นหน้ามายิงโฟร์แฮนด์จุดตกใกล้เคียงมากนะ แต่ว่าหลุดออก เสิร์ฟสองโอ้โหวาง cross สวนลูกนี้สวยมากเอาแล้วครับ ยังได้ลุ้นเบรกอยู่ครับสำหรับคีสมาได้เบรกที่สี่นะครับ
Advantage.
เนี่ยสวนบอลไปลึกจนทำให้ Kvitova เนี่ยเป็นรองนะครับทำลายจังหวะของ Kvitova ได้